หากเจ้านาต้องซื้อข้าวกิน ก็หมดสิ้นความเป็นเกษตรกรไทย กระแสพระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า ท่านกำลังให้เกียรติติดตามรับฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ จากนี้ไปขอเชิญท่านรับฟังรายการมก.พบประชาชนช่วงน้ำบาดาลเพื่อการเกษตรโดยสำนักทรัพยากรน้ำบาดาลเขตหนึ่งลำปางเจ้า
นี่นี่เธอฟังอะไรอยู่หรอ
กำลังฟังรายการวิทยุออนไลน์ย้อนหลังอยู่จ้า
ฮะ เดี๋ยวนี้รายการวิทยุฟังย้อนหลังได้ด้วยเหรอ
ใช่เลย ตอนนี้รายการวิทยุของสถานีวิทยุมก หรือ เค ยู Radio Plus สามารถรับชมย้อนหลังได้ทั้งภาพและเสียงเลยนะ
ว้าว ดีจัง เราเคยฟังแต่รายการสด แต่พอไม่ว่างก็อดฟังทุกทีเลย
นี่เลย เข้า YouTube แล้วพิมพ์คำว่า เค ยู Radio Thailand เท่านี้ง่ายๆเอง ทั้งรายการเกษตร คำศัพท์อาเซียนน่ารู้ ข่าวสารสุขภาพ และเกร็ดความรู้มากมาย รับชมได้
ทุกที่
ทุกเวลา เพราะเราคือ
คือ
สถานีวิทยุมก วิทยุเพื่อการเกษตร ภาษา วัฒนธรรม และบริการสาธารณะ
หลายประเทศทั่วโลกกำลังประสบปัญหาพลังงานและอาหาร แต่ประเทศไทยสามารถสร้างแหล่งอาหารและพลังงานที่มาจากพืชบนที่ดินของเราได้ ถ้าวันหนึ่ง ที่ดินเหล่านี้หายไป คนไทยจะขาดอาหารพลังงาน เครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัยและยารักษาโรค
ร่วมรักษาที่ดินทำกินสำหรับวันนี้และวันหน้า เพื่อความมั่นคงของลูกหลานไทยในอนาคต สถานีวิทยุมก.รณรงค์ให้เกษตรกรไทยไม่ขายที่ดินทำกินสร้างแผ่นดินเกิด
ขอเชิญท่านรับฟังรายการมก.พบประชาชนช่วงน้ำบาดาลเพื่อการเกษตรพบกับทีมงานสำนักทรัพยากรน้ำบาดาลเขตหนึ่งลำปางฝ่ายกิจการสาขาภาคเหนือตอนบนธกส ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรและกลุ่มผู้ใช้น้ำบาดาลเพื่อการเกษตรแปลงใหญ่ในพื้นที่จังหวัดลำพูนและเชียงใหม่กู้วันพุธ หกนาฬิกาสามสิบนาทีแผ่ว เจ็ดนาฬิกา หกโมงเกิงถึงเจ็ดโมงเช้าตั้งสถานีวิทยุมก.มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ เอ เอ็ม Stereo ความถี่หกร้อยสิบสองกิโลเฮิรตซ์หรือพอตึงภาพได้ยินตึงเสียงที่ ดับเบิลยู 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 ดอท kurplus หกหนึ่งสอง ดอท คอม Facebook Live และ YouTube สถานีวิทยุมก.เชียงใหม่ สถานีวิทยุเพื่อการเกษตร ภาษา วัฒนธรรม และบริการสาธารณะ และเป็นสถานีวิทยุเพื่อสัตว์แห่งแผ่นดินเจ้า สวัสดีเจ้า ท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมทุกท่าน ปิ๊กมาพบกับรายการมก.พบประชาชนช่วงน้ำบาดาลเพื่อการเกษตร โดยสำนักทรัพยากรน้ำบาดาลเขตหนึ่งลำปางนะเจ้า และทีมงาน โดยเฉพาะฝ่ายกิจการสาขาภาคเหนือตอนบน ธกส ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร และก็กลุ่มเกษตรกรผู้ใช้น้ำบาดาลเพื่อการเกษตร ในพื้นที่อำเภอบ้านโฮ่งจังหวัดลำพูน และจังหวัดเชียงใหม่ อยู่เป็นเพื่อนท่านผู้ฟังเป็นประจำ ข้าเจ้าเสงเทียนเนียมทรัพย์ ฮับหน้าที่ดำเนินรายการ กู้วันพุธ หกโมงเกิงแผ่ว เจ็ดโมงเช้า หกนาฬิกาสามสิบนาที แผ่ว หกนาฬิกาห้าสิบห้านาที ทางสถานีวิทยุมก.เชียงใหม่ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เอ เอ็ม Stereo ความถี่ หกร้อยสิบสอง กิโลเฮิรตซ์ คลื่นซ้ายสุด แปด จังหวัดภาคเหนือตอนบน หรือพอตึงภาพได้ยินตึงเสียง ผ่านเว็บไซต์ Facebook Live และ YouTube สถานีวิทยุมก.เชียงใหม่ สลับสับเปลี่ยนมาแบ่งปันความรู้ด้านการเกษตร โดยเฉพาะการใช้น้ำบาดาลเพื่อการเกษตร เล่าสู่กันฟังเป็นประจำนะเจ้า ท่านผู้ฟังคะ ตอนนี้เราอยู่กับท่านผอ.ดร.ภพพร เศรษฐพฤกษาค่ะ ผู้อำนวยการสำนักทรัพยากรน้ำบาดาลเขตหนึ่งลำปาง ดูแลในพื้นที่แปดจังหวัดภาคเหนือตอนบนนะคะ อยู่กับเรารายการมก.พบประชาชนช่วงน้ำบาดาลเพื่อการเกษตรกับสำนักทรัพยากรน้ำบาดาลเขตหนึ่งลำปางนั่นเองค่ะ วันนี้เรามาขอความรู้กับผอ.ในเรื่องของการเติมน้ำใต้ดินนะคะ ต่อจากสัปดาห์ที่แล้วค่ะ แล้วก็เรื่องของการใช้พลังงานแสงอาทิตย์กับระบบน้ำบาดาลเพื่อการเกษตรที่ท่านผู้ฟังครอบครัวมก.ขอมานะคะ อยากจะทราบเรื่องนี้กัน เราไปขอความรู้กับท่านผอ.กันดีกว่า สวัสดีค่ะ ท่านผอ.ดร.พรหมพรค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ วันนี้มาคุยกันต่อค่ะ ผอ.ค่ะ
ค่ะ
โครงการที่เราจะช่วยกันพัฒนาคุณภาพชีวิตเกษตรกรผู้ฟังครอบครัวมก.ด้วยกัน เริ่มจากการเติมน้ำใต้ดินต่อครั้งที่แล้วไหมคะ ท่านผอ.คะ
อ๋อได้เลยค่ะ
ค่ะ
เอ่อเรื่องของการเติมน้ำใต้ดินเนี่ยนะคะคราวที่แล้วเราคุยกัน คุยกันคร่าวๆเนาะไม่ได้ลงรายละเอียดนะคะทีนี้
ค่ะ
ในวันนี้เนี่ยเราก็จะคุยกันถึงรายละเอียดของการเติมน้ำใต้ดินนะคะว่าจริงๆแล้วการเติมน้ำใต้ดินเนี่ยมีหลากหลายรูปแบบมากเลยนะคะแต่ว่ารูปแบบที่ทางกรมทรัพยากรน้ำบาดาลเนี่ยได้สรุปมาเป็นหลักแล้วก็นำเสนอประชาสัมพันธ์ให้กับทั้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแล้วก็ประชาชนทั่วไปได้รับทราบเนี่ยนะคะก็จะมีอยู่สามรูปแบบนะคะอันแรกก็คือการเติมน้ำใต้ดินผ่านบ่อวงนะคะก็จะเป็น ลักษณะมันเป็นการขุด ลงไปเป็นลักษณะเป็นบ่อวงนะคะเพื่อที่จะทำให้มีการเติมน้ำลงไปได้โดยใส่กรวดกรองน้ำลงไปในบ่อนั้นด้วยนะคะซึ่งระบบเติมน้ำผ่านบ่อวงเนี่ยตอนนี้ในพื้นที่ภาคเหนือตอนบนเนี่ยได้ดำเนินการไปแล้วหนึ่งร้อยแห่งนะคะแต่ว่าถ้าทั่วประเทศเนี่ยมีนับพันแห่งนะคะตอนนี้ก็ถือเป็นพื้นที่ที่ นำร่องนะคะเป็นแหล่งเรียนรู้สำหรับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรือว่าประชาชนที่สนใจนะคะอันนี้ที่ดำเนินการไปแล้วที่ภาคเหนือนะคะหนึ่งร้อยแห่ง ส่วนรูปแบบที่สองคือการเติมน้ำโดยน้ำฝนผ่านหลังคานะคะรูปแบบนี้เนี่ยเราก็จะรับน้ำฝนทั้งหมดนะคะโดยที่เราจะต้องติดตั้งรางน้ำฝนนะคะรองรับน้ำฝนจากหลังคาลงมารวมกันนะคะแล้วก็เติมลงไปสู่ชั้นน้ำบาดาล นะคะส่วนรูปแบบที่สามก็คือเรื่องของการเติมผ่านสระเติมน้ำนะคะลักษณะก็จะเป็นการขุดสระขนาดใหญ่นะคะซึ่งพื้นสระเนี่ยจะต้องเปิดหน้าดินออกให้หมด นะคะให้ถึงชั้นกรวดทรายเพื่อที่ให้น้ำที่ไหลผ่านมาเนี่ยสามารถที่จะไหลซึมลงไปก้นสระได้นะคะซึ่งทั้งสามรูปแบบนี้ เวลาเราจะทำเรื่องของการเติมน้ำใต้ดินเนี่ย คำถามแรกที่เราจะต้องถามตัวเราเองนะคะก็คือ เราจะเอาน้ำที่ไหนมาเติม นะคะ เราจะเอาน้ำที่ไหนมาเติมหมายความว่า เราจะเติมโดยเอาน้ำฝนมาเติมหรือว่าพื้นที่ที่เราอยู่เนี่ยมันมีน้ำท่วมหลาก เราอยากจะเอาน้ำที่มันท่วมหลากผ่านหน้าเราไปเนี่ยเติมมันไปสู่ใต้ดิน เพื่อที่จะเพิ่มความชุ่มชื้นในดินอันนี้ก็ทำได้ นะคะ ก็เลยเป็นทางเลือกก่อนว่าก่อนอื่นต้องถามตัวเองก่อนว่าเราจะเอาน้ำที่ไหนมาเติม นะคะแล้วค่อยไปเลือกรูปแบบการเติมน้ำที่ดูแล้วเหมาะสม กับแหล่งน้ำที่จะนำมาเติมเหมาะสมกับสภาพพื้นที่ที่เรามีอยู่นะคะซึ่งเรื่องของการเติมน้ำเนี่ยเราก็มีคู่มือนะคะที่ให้ทุกท่านเนี่ยสามารถที่จะติดต่อสอบถามไปที่สำนักทรัพยากรน้ำบาดาลเขตหนึ่งลำปางได้นะคะหรือว่าถ้าท่านใดสะดวกที่จะเข้าไปดาวน์โหลดคู่มือจากเว็บไซต์ของกรมทรัพยากรน้ำบาดาลก็สามารถทำได้นะคะอันนี้ก็แนะนำเบื้องต้นเกี่ยวกับเรื่องของการเติมน้ำใต้ดินนะคะ ส่วนการเติมน้ำใต้ดินเนี่ยก็ยังมีข้อควรระวังอยู่นะคะทั้งหมดเนี่ยเจ็ดข้อด้วยกันที่กรมทรัพยากรน้ำบาดาลสรุปมาให้พวกเราทุกคนได้รับทราบด้วยกันเนี่ยนะคะอันแรกก็คือเรื่องของความปลอดภัย ในการก่อสร้างระบบเติมน้ำใต้ดินเนี่ยนะคะถ้าเป็นกรมทรัพยากรน้ำบาดาลดำเนินการเองเนี่ยเราจะมีรถขุดบ่อวงซึ่งสามารถจะขุดลงไปได้ลึกถึงสิบเจ็ดเมตรนะคะซึ่งตรงนี้จะค่อนข้างปลอดภัยเพราะว่าเราไม่ได้ใช้คนลงไปขุด แต่ถ้าพี่น้องประชาชนพี่น้องเกษตรกรเนี่ยดำเนินการขุดเองโดยจ้างคนขุดเนี่ย ก็ต้องระวังเรื่องของการที่ลงไปลึกๆแล้วมันจะขาดอากาศหายใจนะคะอาจจะเป็นอันตรายต่อชีวิตได้นะคะอันนี้คือข้อควรระวังประการที่หนึ่งนะคะประการที่สองก็คือเรื่องของคุณภาพน้ำที่จะนำมาใช้เติมลงในระบบน้ำใต้ดินนะคะอย่างที่เมื่อสักครู่ถามไปแล้วว่าเราต้องถามตัวเราเองก่อนว่าเราจะเอาน้ำอะไรมาเติม ถ้าเป็นน้ำฝนก็ไม่ต้องกังวลเรื่องคุณภาพนะคะแต่ถ้าเป็นน้ำท่วมหลากเนี่ยก็ต้องดูด้วยว่าไอ้น้ำที่ท่วมหลากเนี่ย ผ่านอะไรมาบ้าง นะคะถ้าความสะอาด เป็นที่ไม่น่าพอใจอาทิเช่นผ่านแหล่งที่เขาเลี้ยงเลี้ยงวัวเป็นปศุสัตว์อย่างนี้นะคะหรือว่าขาดผ่านพื้นที่เกษตรที่มีการใช้ปุ๋ยเคมีมากๆอันนี้ก็อาจจะส่งผลกระทบกับการปนเปื้อนชั้นน้ำบาดาลได้นะคะซึ่งชั้นน้ำบาดาลเนี่ยถ้ามันเกิดการปนเปื้อนแล้วเนี่ย จะอันตรายมากนะคะแล้วก็การบำบัดฟื้นฟูเนี่ย เสียค่าใช้จ่ายสูงมากต้องใช้เทคโนโลยีสูงแล้วก็ต้นทุนสูงแล้วก็ไม่รับประกันด้วยว่าจะสามารถบำบัดคุณภาพน้ำได้นะคะเพราะฉะนั้นน้ำที่นำมาเติมก็ต้องระวังควรจะเป็นน้ำที่มีคุณภาพดีนะคะเรื่องที่สามที่อยากจะฝากไว้ให้ระวังก็คือเรื่องของวัสดุกรองน้ำนะคะอย่างที่ได้กล่าวไปตอนแรกว่าการเติมน้ำใต้ดินเนี่ย มันก็เหมือนเป็นการขุดบ่อวงนะคะหรือขุดสระโดยที่ต้องมีการใส่กรวดเข้าไปในพื้นสระหรือต้องใส่กรวดเข้าไปในบริเวณบ่อวงที่จะใช้เติมน้ำวัสดุพวกนี้เราเรียกง่ายๆว่าเป็นวัสดุกรองน้ำนะคะ วัสดุกรองน้ำขอให้ใช้วัสดุที่เป็นวัสดุธรรมชาติที่อยู่ในพื้นที่นะคะเราไม่แนะนำให้ใช้ ขวดน้ำพลาสติกหรือยางรถยนต์นะคะหรือขยะมูลฝอยอะไรก็ตามไม่ควรนำมาใช้นะคะเพราะว่าเราต้องพึงรำลึกไว้นะคะว่าบ่อเติมน้ำใต้ดินเนี่ยไม่ใช่หลุมฝังกลบขยะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เอามาใส่เนี่ยจะต้องเป็นวัสดุธรรมชาติเท่านั้นนะคะ ข้อควรระวังข้อที่สี่ก็คือเรื่องของความลึกของระบบเติมน้ำใต้ดิน เนื่องจากว่าเรามีพระราชบัญญัติน้ำบาดาลกำหนดอยู่ นะคะเวลาเราเติมน้ำใต้ดินเนี่ยตามพระราชบัญญัติน้ำบาดาลแล้วเนี่ย ถ้าคุณขุดลงไปลึกเกินกว่าสิบห้าเมตรเมื่อไหร่ ถือว่าเป็นน้ำบาดาลทันที เพราะฉะนั้นเนี่ยความลึกของระบบเติมน้ำใต้ดินต้องไม่เกินสิบห้าเมตร ถ้าเกินกว่านั้นนะคะจะต้องขออนุญาตเจาะน้ำบาดาล ตามพระราชบัญญัติน้ำบาดาลพอศสองพั ห้าร้อยยี่สิบ แล้วก็ที่แก้ไขเพิ่มเติมด้วยนะคะ อันนี้คือข้อควรระวัง ส่วนข้อควรระวังข้อที่ห้าก็คือหลีกเลี่ยงการไปก่อสร้างระบบเติมน้ำใต้ดินในพื้นที่ที่เสี่ยงต่อการปนเปื้อนนะคะ อาทิเช่น อย่าเอาไปไว้ใกล้หลุมฝังกลบขยะนะคะ อย่าไปอยู่ใกล้บ่อเกอะบ่อซึมอะไรพวกนี้นะคะ รวมถึงแหล่งปศุสัตว์ คอกสัตว์ทั้งหลายนะคะ ไม่ควรจะเอาบ่อเติมน้ำใต้ดินไปอยู่ใกล้ๆนะคะ เพราะว่าอาจจะทำให้เกิดการปนเปื้อนได้จากน้ำที่หลากผ่านมา แล้วก็ลงมาเติมลงสู่ชั้นน้ำบาดาลของเรานะคะ ข้อควรระวังข้อที่หกก็คือ ห้ามนำขยะมูลฝอยใส่ลงไปในบ่อเติมน้ำโดยเด็ดขาด นะคะ เพราะอาจจะทำให้เกิดการปนเปื้อนกับชั้นน้ำบาดาลได้นะคะ ข้อควรระวังข้อสุดท้ายข้อที่เจ็ดก็คือเรื่องของกฎหมายและระเบียบที่เกี่ยวข้องนะคะ กฎหมายและระเบียบที่เกี่ยวข้องที่ชัดเจนที่สุดคือพระราชบัญญัติน้ำบาดาล พอศสองพันห้าร้อยยี่สิบ และที่แก้ไขเพิ่มเติมนะคะ ที่กำหนดว่าความลึกตั้งแต่ สิบห้า เมตรลงไปถือว่าเป็นน้ำบาดาล การกระทำใดๆที่เกี่ยวกับความลึกระดับนี้จะต้องขออนุญาตจากกรมทรัพยากรน้ำบาดาลก่อนนะคะ อันที่สองคือเรื่องของเรื่องของพระราชบัญญัติการขุดดินและการถมดินนะคะ อันนี้ก็ต้องศึกษาให้ชัดเจนสำหรับแต่ละพื้นที่นะคะ รวมถึง กฎกระทรวงสาธารณสุขว่าด้วยการทิ้งขยะมูลฝอย อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องระวังด้วยเช่นกันนะคะ เบื้องต้นก็จะฝากเรื่องของความรู้เกี่ยวกับการเติมน้ำใต้ดินไว้ประมาณนี้ค่ะ
ก็เป็นเรื่องราวที่ท่านผู้ฟังสอบถามเข้ามานะคะการเติมน้ำใต้ดินนะคะของกรมทรัพยากรน้ำบาดาลนะคะก็เล่าสู่กันฟังค่ะกับดรภพพรเศรษฐพฤกษานะคะอันนี้เผื่อท่านผู้ฟังอยากจะทำบ้างต้องทำอย่างไรนะคะก็ได้คำตอบกันไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งค่ะท่านผอ.ค่ะท่านผู้ฟังครอบครัวมก.โทรศัพท์มาฝากคำถามว่าสนใจเรื่องของการใช้พลังงานแสงอาทิตย์หรือว่าโซลาร์เซลล์นะคะกับระบบน้ำบาดาลเพื่อการเกษตรต้องมีหลักการอย่างไรบ้างอะค่ะอยากรบกวนท่านผอ.ดรภพพรเศรษฐปรึกษาผู้อำนวยการสำนักทรัพยากรน้ำบาดาลเขตหนึ่งลำปางเล่าให้พวกเราฟังอีกนิดนึงอะค่ะท่านผอ.ค่ะ
ค่ะยินดีค่ะสำหรับเรื่องของการใช้พลังงานแสงอาทิตย์กับระบบน้ำบาดาลเพื่อการเกษตรเนี่ยนะคะ ก็สำหรับกรมทรัพยากรน้ำบาดาลเองเนี่ยสิ่งที่เราทำให้กับพี่น้องเกษตรกรเนี่ยก็คือเรื่องของการจัดหาแหล่งน้ำบาดาลนะคะ แล้วก็ใช้พลังงานแสงอาทิตย์ ในการสูบน้ำบาดาลขึ้นมาให้กับพี่น้องเกษตรกรได้ใช้นะคะ เพื่อที่จะประหยัดต้นทุนในการสูบน้ำนะคะ แต่ทีนี้ว่าก่อนอื่นขออนุญาตพูดถึงมุมมองที่เกษตรกรอยากจะได้โครงการจากกรมทรัพยากรน้ำบาดาลจะต้องทำอย่างไรบ้างนะคะ เดี๋ยวจะค่อยเล่ารายละเอียดให้ฟังว่าระบบเนี้ยเขาทำงานยังไงนะคะสำหรับเกษตรเกษตรกรที่อยากได้โครงการน้ำบาดาลเพื่อการเกษตรของกรมทรัพยากรน้ำบาดาลเนี่ยนะคะ ก็ขอให้การขอให้จัดตั้งกลุ่มขึ้นมาก่อนนะคะ เกษตรกรเนี่ยอาจจะมีกลุ่มด้วยกันสัก เจ็ดคนแปดคนสิบคนขึ้นไปนะคะอย่างน้อยเนี่ยให้มีสักแปดรายขึ้นไปนะคะจับกลุ่มกันแล้วก็พื้นที่การเกษตรก็ควรจะอยู่ใกล้ๆกันนะคะอาจจะไม่ต้องถึงกับต่อเนื่องเป็นผืนเดียวกันแต่ก็ขอให้อยู่ใกล้ๆกันในรัศมีที่ท่อกระจายน้ำของเราเนี่ยจะสามารถเดินไปให้ได้ทีนี้พอกลุ่มเกษตรกร รวมกลุ่มกันแล้วเนี่ยสิ่งที่ต้องทำต่อไปก็คือ ทำหนังสือขอรับการจัดสรรโครงการมาที่สำนักทรัพยากรน้ำบาดาลเขตหนึ่งลำปางนะคะสำหรับพี่น้องเกษตรกรที่อยู่พื้นที่ภาคเหนือตอนบนนะคะก็ขอเล่าให้ฟังว่าเราจะมีรูปแบบอยู่สามขนาดนะคะก็จะมีพื้นที่หนึ่งร้อยยี่สิบไร่ขึ้นไปนะคะหรือว่าพื้นที่สามร้อยไร่ขึ้นไป นะคะแล้วก็ใหญ่ที่สุดก็คือห้าร้อยไร่นะคะซึ่งตรงนี้ถามว่าต่างกันยังไงต่างกันตรงที่ขนาดของหอถังที่เราจะสร้างให้กับพี่น้องเกษตรกรนะคะรวมถึงจำนวนบ่อที่เจาะให้ด้วยนะคะซึ่งเราจะต้องจัดสรรให้ ครอบคลุมกับพื้นที่การเกษตรที่ต้องการใช้น้ำของเรานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนอื่นต้องแนะนำก่อนว่าสำหรับเกษตรกรที่มี กลุ่มประมาณสิบรายหรือว่าสิบห้ารายเนี่ยไม่เกินยี่สิบรายเนี่ยนะคะก็ควรจะมีพื้นที่อย่างน้อยสำหรับการก่อสร้างระบบเนี่ยหนึ่งงานหรือหนึ่งร้อยตารางวานะคะเพื่อที่จะให้เราสำหรับก่อสร้างระบบน้ำบาดาลเพื่อการเกษตรนะคะระบบมันจะมีหอถังแล้วก็จะมีการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ด้วยนะคะสำหรับพื้นที่การเกษตรหนึ่งร้อยยี่สิบไร่หรือสามร้อยไร่เนี่ยจะต้องใช้พื้นที่ก่อสร้างประมาณหนึ่งงานหรือหนึ่งร้อยตารางวานะคะแต่ถ้าพื้นที่การเกษตรรวมกันแปลงใหญ่กว่านั้นประมาณห้าร้อยไร่ อันนี้เราก็ต้องขอพื้นที่สำหรับก่อสร้างระบบกระจายน้ำเพื่อการเกษตรเนี่ยสองงานหรือสองร้อยตารางวา นะคะสำหรับพื้นที่ก่อสร้างเนี่ยบางท่านอาจจะบอกว่าเออกระจายกันตั้งได้ไหมอันนี้ก็ต้องขอเข้าไปสำรวจดูความเหมาะสมอีกทีหนึ่งนะคะเราก็ต้องปรับแบบไปให้สอดคล้องกับลักษณะพื้นที่นะคะแต่สิ่งที่พี่น้องเกษตรกรควรจะต้องทำก่อนอื่นเลยก็คือรวมกลุ่มกันแล้วก็ส่งคำขอมาที่กรมทรัพยากรน้ำบาดาลนะคะหรือว่าที่สำนักทรัพยากรน้ำบาดาลเขตหนึ่งลำปางนะคะทีนี้เรามาพูดถึงการนำน้ำบาดาลมาใช้โดยใช้พลังงานแสงอาทิตย์นะคะข้อจำกัดที่มีชัดเจนเลยนะคะก็ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าใช้พลังงานแสงอาทิตย์ นั่นหมายความว่าเมื่อไหร่ที่ไม่มีแสงอาทิตย์นั่นก็หมายถึงไม่มีน้ำขึ้นมาถูกไหมคะทีนี้หอถังที่เรากักเก็บน้ำไว้ให้เนี่ยถ้าเป็นขนาดหนึ่งร้อยยี่สิบไร่เนี่ยก็จะมีถังอยู่ประมาณแปดสิบห้าลูกบาศก์เมตรความจุนะคะแต่ถ้าเป็นสามร้อยไร่ก็อาจจะมีอยู่ประมาณสองร้อยลูกบาศก์เมตรนะคะถ้าห้าร้อยไร่ก็จะมีประมาณสี่ร้อยลูกบาศก์เมตรที่ กักไว้ในในหอถังเก็บของเรานะคะทีนี้ว่า ถ้าสู่ชั่วโมงการสูบของมันจริงๆเนี่ย ถ้าแดดไม่มีความเข้มพอพลังงานแสงอาทิตย์ก็จะไม่ทำงานนะคะเพราะฉะนั้นต่อวันเนี่ยระยะเวลาที่ทำงานได้เต็มที่จริงๆคือประมาณสี่ชั่วโมง ที่ความเข้มของแสงสูงสุด นะคะ แล้วก็อาจจะมี drop ลงมาบ้างสักสองชั่วโมงนะคะวันหนึ่งเนี่ยทำงานประมาณหกชั่วโมง แต่เต็มที่แค่สี่อีกสองก็จะ drop ลงไปตามความเข้มของแสงนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะแนะนำพี่น้องเกษตรกรว่าถ้าอยากจะใช้น้ำบาดาลโดยใช้พลังงานแสงอาทิตย์นะคะ ควรใช้ปลูกพืชที่มี มูลค่าทางเศรษฐกิจสูงแต่ใช้น้ำน้อยนะคะแล้วก็ระบบการให้น้ำในแปลงเนี่ยควรเป็นการให้น้ำแบบประหยัด เราไม่ใช้วิธีปล่อยราดเราไม่ใช้วิธีสปริงเกอร์นะคะเราแนะนำให้ใช้น้ำหยด นะคะเพื่อที่จะประหยัดน้ำให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะแล้วก็ต้องสามารถสลับรอบเวียนการใช้งานด้วยได้ด้วยนะคะก็หมายความว่า วันนี้อาจจะจ่ายพี่น้องเกษตรกรแปลงนี้นะคะอีกวันหนึ่งอาจจะสลับไปอีกแปลงหนึ่งไปอีกฝั่งหนึ่งเพื่อให้ได้สามารถใช้น้ำให้ด้วยกันได้อย่างทั่วถึงนะคะ ทีนี้ สิ่งสำคัญที่ต้องระวังเลยก็คือ เอ่อระบบน้ำบาดาลเพื่อการเกษตรเนี่ยไม่ว่าจะใช้พลังงานแสงอาทิตย์หรือจะใช้เครื่องสูบชนิดอื่นก็ตาม เราไม่แนะนำให้เอาน้ำบาดาลไปทำนา นะคะเพราะว่าจะใช้น้ำเยอะมาก อาจจะไม่คุ้มค่าในการสูบแล้วก็อาจจะไม่เพียงพอด้วยนะคะกรณีที่เป็นแปลงใหญ่จริงๆนะคะอันนี้ก็เป็นข้อแนะนำเบื้องต้นนะคะสำหรับเกษตรกรที่สนใจนะคะสามารถที่จะติดต่อขอรับแบบฟอร์มคำขอความอนุเคราะห์จัดสรรโครงการได้นะคะที่สำนักทรัพยากรน้ำบาดาลเขตหนึ่งลำปางนะคะเลขที่สี่สามศูนย์หมู่ที่สองนะคะตำบลศาลาอำเภอเกาะคาจังหวัดลำปางนะคะรหัสไปรษณีย์ห้าสองหนึ่งสามศูนย์นะคะส่วนเกษตรกรท่านใดถ้าอยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะในวันนี้สำนักทรัพยากรน้ำบาดาลเขตหนึ่งลำปางเราได้มีเบอร์ที่เป็นเบอร์ตรงนะคะสามารถติดต่อเจ้าหน้าที่ได้โดยตรงเลยนะคะก็คือเบอร์ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ห้า เก้า สอง สอง สาม สามนะคะอันนี้ไม่เฉพาะกรณีที่ท่านจะขอโครงการนะคะท่านใดที่มีเรื่องราวร้องทุกข์บ่อน้ำบาดาลใช้งานไม่ได้หรือว่าระบบประปาบาดาลชำรุดเสียหายนะคะท่านก็สามารถโทรแจ้งด้วยหมายเลขนี้ได้ด้วยเช่นกันนะคะสทบเขตหนึ่งลำปางยินดีให้บริการพี่น้องประชาชนทุกท่านค่ะ
ค่ะ รบกวนท่านผอทบทวนเรื่องของเบอร์โทรศัพท์อีกครั้งหนึ่งค่ะท่านผอ
ค่ะหมายเลขโทรศัพท์นะคะย้ำอีกครั้งค่ะ
ค่ะ
ศูนย์ เก้า หนึ่ง
ค่ะ
แปด ห้า เก้า สอง สอง สาม สาม นะคะ
ค่ะ
ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ห้า เก้า สอง สอง สาม สาม นะคะ ทุกคำถามเรายินดีตอบนะคะ ทุกเรื่องราวร้องทุกข์เรายินดีแก้ไขให้ท่านนะคะ
ค่ะ ศูนย์เก้าหนึ่ง แปดห้าเก้า สองสองสามสาม นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแบบฟอร์ม
ค่ะ
เรื่องของการขอความอนุเคราะห์เกี่ยวกับโครงการน้ำบาดาลเพื่อการเกษตร แล้วก็ตอบปัญหาเรื่องอื่นๆด้วยนะคะ เรื่องของน้ำไม่พอใช้เราจะทำอย่างไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้ท่านผอ.
ค่ะ
ดูแล แปด จังหวัดภาคเหนือตอนบนนะคะ ท่านผู้ฟังครอบครัวมก.ในพื้นที่ แปด จังหวัดภาคเหนือตอนบนก็สอบถามกันได้กับทีมงานท่านผอ.ดร.ภพร เศรษฐปรึกษาค่ะ ท่านผู้อำนวยการสำนักทรัพยากรน้ำบาดาลเขตหนึ่งลำปาง เบอร์ตรงเลยนะคะ ศูนย์เก้าหนึ่ง แปดห้าเก้า สองสองสามสาม นะคะ ตอนนี้เราก็มีต้นแบบอยู่หลายที่เหมือนกันที่เราไปที่บ้านห้องจังหวัดลำพูน ก็คือบ้านดงห้วยเย็น แล้วก็บ้านสันเจดียางส้มนะคะ ซึ่งผู้นำชุมชนก็เล่าให้พวกเราฟังกันเรียบร้อยละ มีคำแนะนำเพิ่มเติมช่วงท้ายนิดนึงไหมคะ ท่านผอ.คะในช่วงท้ายนี้ค่ะ
เอ่อก็คำแนะนำเพิ่มเติมนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการเติมน้ำใต้ดินเนี่ย อยากจะเน้นย้ำนะคะว่าอยากจะให้ใช้เฉพาะวัสดุธรรมชาติเท่านั้นที่จะใส่เข้าไปในระบบเติมน้ำใต้ดินนะคะ เพื่อที่จะเอ่อรักษาคุณภาพน้ำบาดาลของเราไว้ให้สามารถใช้ได้เพื่อลูกเพื่อหลานนะคะ ก็ตอนนี้การทำธนาคารน้ำใต้ดิน หรือการทำระบบเติมน้ำใต้ดินเนี่ย มีการทำกันอย่างแพร่หลายมากๆนะคะ ซึ่งบางท่านก็ไปเปิด YouTube ดูแล้วก็ทำตามอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าเราอยากจะแนะนำว่า อย่าเอาสิ่งที่มันไม่ใช่ธรรมชาติใส่ลงไปนะคะ เพราะว่าถ้าชั้นน้ำบาดาลมันเกิดการปนเปื้อนแล้วเนี่ย มันยากที่จะแก้ไข นะคะ ก็ต้องขอฝากตรงนี้ไว้ด้วยนะคะ แล้วก็ยินดีค่ะ
ค่ะ
ยินดีสำหรับคำถามหรือว่าต้องการคำแนะนำอะไรนี่สามารถติดต่อเข้ามาได้ทุกเมื่อนะคะ ถ้าเจ้าหน้าที่ของเราตอบไม่ได้ เจ้าหน้าที่เราก็จะรับเรื่องไว้นะคะ แล้วก็จะติดต่อกลับไปภายหลังนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าทุกคำถามมีคำตอบแน่นอนค่ะ
ค่ะ ก็ติดตามกันได้นะคะ กับรายการมก.พบประชาชนช่วงน้ำบาดาลเพื่อการเกษตรนะคะ กับทีมงานสำนักทรัพยากรน้ำบาดาลเขตหนึ่งลำปาง ทีมงานท่านผอ.ดร.ภพพรเศรษฐพฤกษา ผู้อำนวยการสำนักทรัพยากรน้ำบาดาลเขตหนึ่งลำปาง ก็มีท่านอธิบดีกรมทรัพยากรน้ำบาดาลท่านศักดาวิเชียรศิลป์นะคะ แล้วก็ท่านรองศาสตราจารย์ดรวิโรจน์อิ่มพิทักษ์ อธิการบดีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ท่านที่สิบสามแล้วก็ท่านเป็นที่ปรึกษาท่านอธิบดีกรมทรัพยากรน้ำบาดาลด้วย เป็นนายกสภามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ท่านที่สิบแปดนะคะ พร้อมให้คำแนะนำรวมถึงธกสด้วยค่ะ ก็มีความร่วมมือกันนะคะ เขาเรียกว่าพิธีลงนามความความเข้าใจนะคะ ที่จะช่วยการพัฒนาคุณภาพชีวิตเกษตรกรให้ดีขึ้น โดยเฉพาะเรื่องของน้ำบาดาลเพื่อการเกษตรนะคะ ทุกวันพุธนะคะ หกนาฬิกาสามสิบนาทีถึง หกนาฬิกาห้าสิบห้านาทีก็ติดตามกันได้กับทีมงานทั้งสองหน่วยงานนะคะ ทั้งสำนักทรัพยากรน้ำบาดาลเขตหนึ่งลำปาง แล้วก็ทางธกส ฝ่ายกิจการสาขาภาคเหนือตอนบนรวมถึงกลุ่มผู้ใช้น้ำบาดาลเพื่อการเกษตรค่ะทางสถานีวิทยุมก.มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ออนไลน์ทั่วโลกนะคะวันนี้ขอบคุณดร.ภพรเศรษฐพฤกษาแสงเทียนเนียมทรัพย์รับหน้าที่ดำเนินรายการขอบคุณท่านผู้ฟังที่ติดตามรับฟังและรับชมวันพุธหน้า หกโมงครึ่งถึง เจ็ดโมงเช้าพบกันได้ทางสถานีวิทยุมก.มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ออนไลน์ทั่วโลกเหมือนเช่นเคยขอบคุณและสวัสดีค่ะท่านผอ.ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่นี่เธอฟังอะไรอยู่หรอ
กำลังฟังรายการวิทยุออนไลน์ย้อนหลังอยู่จ้า
ฮะ เดี๋ยวนี้รายการวิทยุฟังย้อนหลังได้ด้วยหรอ
ใช่เลย ตอนนี้รายการวิทยุของสถานีวิทยุมก.หรือ เค ยู Radio Plus สามารถรับชมย้อนหลังได้ทั้งภาพและเสียงเลยนะ
ว้าว ดีจัง เราเคยฟังแต่รายการสด แต่พอไม่ว่างก็อดฟังทุกทีเลย
นี่เลย เข้า YouTube แล้วพิมพ์คำว่า เค ยู Radio Thailand เท่านี้ง่ายๆเอง ทั้งรายการเกษตร คำศัพท์อาเซียนน่ารู้ ข่าวสารสุขภาพ และเกร็ดความรู้มากมาย รับชมได้
ทุกที่
ทุกเวลา เพราะเราคือ
เพราะเราคือ
สถานีวิทยุมก.วิทยุเพื่อการเกษตร ภาษา วัฒนธรรม และบริการสาธารณะ